สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ รายการไม่รู้ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Slendrina อะไรสักอย่างเลย มา อันนี้ผมเล่นแบบเวอร์ชันซื้อนะ ขอ ก็แค่เกมผีอะ easy ก่อน เอา easy ก่อน ไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อน ก็ไม่ให้ผีแหละ โอ้โหเหมือนกูตกใจอะ ผมเล่นมาชินแล้ว เหี้ย โอ้ย แค่ตกใจนิดหน่อย กลัวกูเนี่ย <laughs> นี่ผมแค่ฟอร์มนะผมแค่ฟอร์ม ไม่ตกใจจริงผมแค่ฟอร์ม ผมกลัวเนี่ย เหี้ย เหี้ย อุ้ย สัตว์ อย่านะ อุ้ย กูไม่ชอบเลย ที่แม่งมารัวๆเนี่ย มารัวๆเลยนักหนาวะ เมื่อไหร่เกมนี้มันจะยอมอัปเดตเนี่ย เหี้ย ฟอร์มแค่ฟอร์มเฉยแหละ อะไรฮะรู้อะ ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ ไม่มี ไม่มี กูกลัวนะเนี่ย ถุยอะไรจะไปกลัวแกผีส้นตีนเลย อะไรไปทางออกวะ ไม่เล่นมาเมิน ก็แค่ผีแหละใครไปกลัว กระตุกอะไรวะ ไม่มีไม่มี ตอนนี้เล่นตีสอง ไม่หลับไม่นอน เฮ้ยอะไรแบบแบบ นี่ นี่ เหมือนกูเห็นนะมือเล็กๆน้อยๆแอบมองตาอยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้เลย กลัวหรือเปล่าเนี่ย กูแค่ฟอร์มเฉยแหละผมแค่ฟอร์ม ผีเว้ย ผมแค่ฟอร์มเฉยๆแหละผมไม่ได้กลัวครับ แค่ผี อุ้ย เหี้ยผีเว้ยกูตกใจ ไม่อยากส่งเสียงแหละ เดี๋ยวได้ยิน นึกว่าผีบ้าคนไหนมาตะโกนเสียงดัง เหี้ย จะเล่นกูไม่กลัว แค่แค่ผี กูขนลุก อีกขาดอีกเล่มหนึ่งผมผ่าน ไม่มี ไม่เสียกุญแจไปฟรีๆเลย กูผ่าน กูผ่านแล้วกูหนีกูไปแล้ว ผ่านแล้วเว้ย เอาละมีประมาณเท่านี้เลย สำหรับเกมนี้ ว่างๆมา cast ถ้าคุณชอบกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ กดอะไรวะ กด แป๊บหนึ่งเอาใหม่ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคนทำคลิป ขอตาขอ ลา ลากลัว <laughs> ติดขัดอีกแล้ว ลาตัวไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ